อีกก่อนหนึ่งหมอแคน แม่นว่าเดินนายคนเกิดมาโลกาโลกนี้คนเกิดมาโลกาโลกนี้ผู้ล่างคนตักนี้เหนียวแน่นเกินการบ่จะกินจากท่านพักพักพี่พี่น้องเอ้ยน้องขอฝากความตักนี้มากันมาการตัวของผมจักสีแพงไว้ยังน้ำตัวผมมาบ่จักไปสันฟ้าบ่นอคนเฮาอุกน้ำเขานี่ผู้แพงผู้พักอุกน้ำเขานี่ผู้แพงผู้พักมีปานใดบ่คักปานใดบ่พ่อคนเฮานอเกิดมาในโลกคนเฮานอเกิดมาในโลกบัดเอาไปเล่นบวกไปเล่นไพ่แพงกูพระเล่นไหลพาโลเบิดใบโบสั่งเด้อพอเด้อกะบิตะไหลแต่ลังลงเลยเป็นอย่างบัดไปท่านที่ละหาสตางค์กะยังว่าท่านมาก คนเฮาหากจางอยู่ความจริงคนเฮาหากจางอยู่ความจริงแม่นสิจ้างแม่หญิงลำวงหลายเติบเอาไปซื้อเกิบมาใส่ละกะเพงต่างกันแหงคนเฮาหัวใหญ่เบาน้ำผมจังสี่สักให้มีเงินหลายสีไปเฮ็ดหยังผมว่าเบิดจางเกงเข้าก็ไปซื้อผ้ามานุ่งมาสูงนอกจากหันม้วนที่มันเหลือถงก็บ่กินบ่ใช้เอาไปซื้อต้มไก่นี่กับน้ำสุราต้มไก่มาต้มไก่มาแล้วไปเค้นคู่บาหันเนจักถวยเพิ่นจังว่าม้วนมันเหลือกะลวยไปมาใส่เต็มดำย่านแต่เห็นสะมันนี่ผ่านกองบองหนอเอ้ยนอกน้ำสุรากะลองไปลงเลยเป็นสีคักอยู่เดคนเฮาพอใหญ่คักอยู่เดคนเฮาพอใหญ่กินสุราต้มไก่ของมันมีหวางแพงสตางไว้หลายมันถูกแพงสตางไว้หลายมันถูกนอนก็ได้แต่ลูกบ่ได้นอนดีย่านแต่เขามาตีมาจกมาสอบเพิ่นจังว่าห้าละเสือความบอกผมนี่เด้อลุงเพิ่นยังว่าท่านกับกินใส่พุ่งนั่นดีนั่นถือตายไปแล้วพี่น้องกับประเสริฐเพิ่นว่าไพรุ่นท่านไปแล้วคุณแม่ได้บุญท่านไปแล้วคุณพ่อได้บุญใครกว่าตานีแนวขี่ทีแนวขี่ทีสิบ่ใจบ่กินสิมีเต็มแผ่นดินก็บ่มีคนย่องผู้ล่างคนกับเพิ่นมีเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นเบิ่งเบิ่นพื้นนี่ว่าเพิ่นมีหลายบัดหาตายดับจิตใจขาดจักสิได้จักบาทเดดอกไปน้ำเบิดยางเก่งเขานั่นแล้วก็กำเอามาใส่ปากผู้เพิ่นตายมีแต่นอนอากลากเม็ดมีมีติงแล้วถ้าอยากให้กินเพได้บาดมิดมีน้ำอบแล้วก็เอาไปซิดใส่ทั่วกายาแต่เฮายังแต่สิอยากให้ท่าน้ำมันน้ำมูกท่าก็ให้แต่ลูกปูนตัวเขาท่าย่ำเฮาตายมีแนวใดก็หาของกินของอยู่ หอดพวกหมู่บ้านไก่เฮือนไก่หอดพวกหมู่บ้านไก่เฮือนไก่พากันไปทางน้ำพุ่นนาผู้ละ10ละ5ไปบาทหนึ่งหรือสองผู้มีเขามีของเขามีของหอยาหอบานก็ไปให้ทานผู้โมลันนานี่ละเด้อนี่ละเด้อเอาสาของเฮาเอาให้เก็บกำเอาไว้จางที่จางทางของเฮานั่นก็คือหาสะต่างจำเอาเด้อหมู่ผู้เพิ่นตายพี่จะนอนอยู่คูทอนั่นละเมนอนเอเล่กะบ่ติงบ่ปากนอนเอเล่กะบ่ติงบ่ปากแม่นสิไปเอาสากมาใส่จักผู้กะบ่ปากที่โตกาแนวตายแม่นบ่ย่ำเฮาตายก็เป็นตาสบายย่ำเฮาตายก็เป็นตาสบายอยู่ดอกน้อแม่นมีผู้หามผู้เฮอยู่ดอกบาดไปแต่หากว่าบาดไปหอดกองไฟ กองไฟกองฟ้อนภาษาดิตาธรรมา ธรรมาทอนั่นผู้บาผู้ให้กุศลาธรรมาธรรมบอกผู้ล่างคนสัมผัสมาเพื่อนบอกให้เฮาขึ้นสวรรค์ผู้ล่างคนสัมผัสมาเพื่อนหยันอยากให้เฮาเจ็บขึ้นจังใดงาเมเอ้ยผู้เพิ่นตายมีแต่นอนแก่แผ่ตั้งแต่เมื่อวานแม่นสิเอาของท่านเต็มเขียนไปให้บออยากได้แนวว่าคนตายก็อยากได้แนวว่าคนตายมีแต่ไฟสีใบยังแต่ขี่ฝนเห็นแต่ควันกุนกูนขึ้นฟ้าเป็นเล่าหอดลูกโตและก็หอดเมียเขาเห็นไปไปเห็นไฟไหม้เฮาแล้วดับดีเห็นไฟไหม้เฮาแล้วรับไฟกระพากันหนีเมื่องั้นบอนอยู่เป็นแต่สัตว์ในผู้แนวว่าคนตายย่ำเฮายังให้ก่อทำท่านไว้ไปทางหน้าพระโคดมสอนสั่งยาสิลืมเท่เท่คือเกี่ยวหน่วยสามหน่วยสามเท่คือเกี่ยวหน่วยสาม เมื่อยสต็อปไว้ซะก่อน เว้าซะก่อนจะข่าวซะก่อน ห่อนสร้างห่อนเนาะแต่พ่อคำคือจังสีหนาวหนาว ขึ้นห้านมาฮอก็อยู่ห่อนไม่ใช่เปลี่ยนว่าแต่ก็ห่อนน้ำคือกัน